สินค้าของฝั่งสหภาพยุโรปต่อไป สาเหตุหลักๆนะครับที่อิหร่านทำแบบนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้สหรัฐอเมริกาเข้าไปทำการช่วยเหลืออิสราเอลในการกวาดล้าง นะครับกลุ่มฮามาสที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาสถานการณ์ตอนนี้มีโอกาสมากนะครับที่จะบานปลายการประกาศสงครามในทะเลแดงอย่างเป็นทางการย่อมทำให้เห็นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ในตะวันออกกลางนะครับท่าทางจะหยุดยากเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศมีหลายประเด็นโดยเฉพาะการกรีธาทัพของฝั่งสหภาพยุโรป เริ่มต้นก็ไต้หวันก็น่าจับตาฮะไทชิงเต๋อนะครับจากพรรค ดี พี พี ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีแต่ฝ่ายอาลุ่มอล่วยจีนยึดเสียงข้างมากในรัฐสภา ไต้ชิงเต๋อว่าที่ประธานาธิบดีไต้หวันประกาศกร้าวจะทำการปกป้อง นะครับเกาะปกครองตัวเองแห่งนี้จากขุมกำลังการรุกรานของจีนหลังจากที่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเมินคำเตือนจากปักกิ่ง และลงคะแนนให้เขาเป็นผู้คว้าชัยในศึกเลือกตั้งอย่างไรก็ตาม อีกด้านหนึ่งว่าที่ผู้นำรายนี้ต้องเจองานยากลำบากตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อพรรคของเขาสูญเสียเสียงข้างมากในสภานิติบัญญัตินะครับทำให้เขาบริหารลำบากในขณะที่โจไบเดนไม่สนับสนุนให้ไต้หวันประกาศเอกราชแยกตัวออกจากจีนหลังจากไล่ชิงเต๋อเป็นผู้นำคนใหม่ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าโจไบเดนยืนยันอเมริกันไม่สนับสนุนการประกาศเอกราชของไทเปหลังชาวไต้หวันเมินจีนจะโหวตเลือกไท่ชิงเต๋อผู้สมัครจากพรรครัฐบาลเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ไบเดนตอบคำถามเกี่ยวกับการเลือกตั้งไต้หวันนะครับว่าอเมริกันไม่สนับสนุนการประกาศเอกราช อเมริกาเปลี่ยนมาให้การยอมรับทางการทูตปักกิ่งไทเปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และยืนกรานมานานว่าไม่สนับสนุนการประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการหลังจากที่เริ่มมีการตกลงกับทางฝั่งของจีน ในขณะที่ ดูไว้เป็นบทเรียนฮะโจไบเดนก็กล่าวสหรัฐอเมริกาโจมตีฮูตีในเยเมนนะครับคือการส่งสัญญาณเตือนไปยังอิหร่าน ประธานาธิบดีโจไบเดนบอกว่าได้ส่งสัญญาณลับไปถึงอิหร่านเกี่ยวกับกบฏฮูตีที่เตหะรานทำการสนับสนุนซึ่งอยู่เบื้องหลังการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดง หลังจากที่อเมริกันได้บริการโจมตีระลอกที่สอง พวกกลุ่มติดอาวุธในเยเมนซึ่งกระตุ้นให้กบฏฮูตีออกมาขู่ตอบโต้อย่างหนักหน่วง วิวัฒนาการที่ส่อเค้าโหมกระพือ สถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางให้เดือดดาลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่ สิ่งที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าเริ่มมีการกรีธาทัพทั้งทวีป นะครับสื่อเผย อี ยู คิดส่งกองทัพเรือเข้าทะเลแดงท่ามกลางศึกร้อนสหรัฐอเมริกาอังกฤษโจมตีฮูตีในเยเมน สหภาพยุโรปกำลังพิจารณาส่งหน่วยภารกิจทางทะเลชุดหนึ่งเข้าไปทางทะเลแดงเพื่อปกป้องเส้นทางกองทัพเรืออันสำคัญแห่งนี้การโจมตีของกบฏฮูตีตาม การเปิดเผยของคณะผู้แทนทางการทูตที่ให้สัมภาษณ์กับ สำนักข่าวต่างประเทศการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับการที่สหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรเปิดฉากโจมตีทางอากาศในเยเมนเล็งเป้าหมายเล่นงานที่ตั้งต่างๆของฮูตีทั้งหมดซึ่งอยู่ในประเทศอิหร่าน ในขณะที่สงสัย กลายเป็นปีชงฮะโบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย นะครับของ เอ เอ็น เอ ลงจอดฉุกเฉินหน้าต่างห้องนักบินร้าวกลางอากาศ สายการบินที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นฮะ All Nippon Airways นะครับหรือ เอ เอ็น เอ ได้เปิดเผยว่าเครื่องบินภายในประเทศเที่ยวบินหนึ่งต้องวกกลับลงอย่างฉุกเฉิน ที่สนามบินต้นทางหลังจากพวกนักบินพบรอยร้าว บริเวณหน้าต่างกระจกใน ห้องนักบินเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย ขณะที่กำลังอยู่บน ท้องฟ้านะครับโฆษกของ อ Nippon Airways บอกว่าไม่มีผู้รับบาดเจ็บและผู้โดยสารทั้งห้าสิบเก้าคนและลูกเรือหกคนที่อยู่บนเที่ยวบินปลอดภัยดี พร้อมบอกว่ารอยร้าวที่ถูกพบบน นอกสุดของกระจกสี่ชั้น ที่ล้อมกรอบห้องนักบินเกิดรอยร้าวไม่ถึงขั้นต้องส่งผลกระทบกับการ ควบคุมการบินหรือแรงดันโฆษกระบุแบบนั้นในขณะที่เชื่อประชาชนจะเทฮะจีนก็กล้าวจะเดินหน้ารวมชาตินะครับหลังพรรค ดี พี พี ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีไต้หวันแต่เสี่ยงเสียข้างมากนะครับในสภา จีนระบุการรวมชาติกับไต้หวันยังคงเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะทำการหลีกเลี่ยงได้แม้ไล่ชิงเต๋อ จากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้า ชนะการเลือกตั้งนะครับประธานาธิบดีขณะว่าผู้นำรายนี้ต้องเจองานยากลำบากตั้งแต่แรกเริ่ม เมื่อพรรคของเขาสูญเสียเสียงข้างมากในสภานิติบัญญัติไล่ เคยถูกปักกิ่งตราหน้าว่าเป็นภัยคุกคามสันติภาพในภูมิภาค ที่เป็นจุด วาบไฟแห่งหนึ่งนะครับคว้าชนะการเลือกตั้ง นะครับจากการครองตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นสมัยที่สามติดต่อกันในศึกเลือกตั้ง หลังจากการรณรงค์หาเสียงอันเข้มข้นที่เขาวาดภาพตนเองในฐานะผู้ปกป้องวิถีชีวิตประชาธิปไตยของทางฝั่งไต้หวัน ในขณะที่ใกล้ครบรอบหนึ่งร้อยวันสงครามในกาซา นะครับเนทันยาฮูเมินศาลโลกฮะการประท้วงเสียงวิงวอน นะครับย้ำลุยกำจัดฮามาสให้สิ้นซาก สหประชาชาตินะครับ ได้มีการระบุว่าสงครามในกาซากำลังดำเนินการ สร้างมลทินแก่มนุษยชาติก่อนถึงการครบวาระหนึ่งร้อยวันขณะที่เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเน้นย้ำอีกรอบประกาศกร้าวในเป้าหมายขุดรากถอนโคนของกลุ่มฮามาส ในขณะที่สุดอลังการฮะอับดุลมาที นะครับเจ้าชาย หนุ่มฮะซึ่งเป็น ที่หมายปองมากที่สุดของเอเชียปรากฏว่าอภิเษกคู่มั่นนะครับหลานสาวที่ปรึกษาสุลต่านบรูไนท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติทั่วโลก สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเจ้าชายอับดุลมาทีแห่งบรูไนเข้าพิธีอภิเษกสมรสคู่มั่นนะครับอนิชาลอสนาน อีซาคาเลบิกนะครับทรงเสด็จพระดำเนินด้วย รถพระที่นั่งผ่านฝูงชนที่เฝ้ารอท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติทั่วโลกรวมทั้งสมาชิกราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียจอร์แดนผู้นำอินโดนีเซีย และผู้นำของทางฝั่ง ฟิลิปปินส์นะครับก็มาร่วมพิธีด้วยในขณะที่ ยู เอ็น อยู่ไหนฮะ อันจาซีเราะ เดือดโดนอิหร่านใช้วิธีโจมตีทางอากาศลอบสังหารนักข่าวอ้างเป็นผู้ก่อการร้าย นะครับ กำลังบินโดรนหัวหน้ารูโบนะครับขอไปฮะหัวหน้าบูโรนักข่าวประจำกาชาดตกเป็นเป้าหมาย เกือบดับนะฮะยกครัว สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าอันจอซีเราะของกาตาร์นะฮะชื่อดังล่าสุดได้ออกมาตอบโต้ข่าวข้อหาก่อการร้าย หลังเทลอาวีฟโจมตีทางอากาศเมืองลาฟานะครับอ้างนักข่าวของตัวเองกำลัง ควบคุมโดรนดับทั้งคัน รวม นักข่าวของอันจอซิเลาะและช่างภาพนะครับอัมซาอันดาโนที่ รอดตายก่อนหน้านะครับวิดีโอ กราฟิกอิสระนักข่าวคนที่สาม มีรายงานการได้รับบาดเจ็บวาเอลดาโฮนะครับผู้เป็นพ่อ คุมนักข่าวบูโรกาซาให้อันจอซิเลาะ ใจสลายหลังจากเสียภรรยาลูกสาววัยเจ็ดขวบและหลานชายในค่ายผู้ลี้ภัยเมื่อ สิบห้า ธันวาคม ที่ผ่านมาระหว่างตัวเองกำลังรายงานการออกอากาศสดอยู่ นะครับในขณะที่กบฏฮูตีก็กร้าว นะครับประกาศตอบโต้รุนแรงหลังจากถูกสหรัฐอเมริกาถล่มศูนย์เรดาร์อีกระลอกหนึ่ง สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าฮูตีขู่ตอบโต้อย่างรุนแรงหลังจากอเมริกันจัดหนักฮะโจมตีอีกระลอกพร้อมประกาศปกป้องขนส่งสินค้านะครับจากการโจมตีของบนกลุ่มกบฏ ในเยเมนที่รับการสนับสนุนจากอิหร่านกลุ่มนี้กระตุ้นความกังวลว่าความขัดแย้งในกาซาอาจจะลุกลามไปทั้งตะวันออกกลางเลยทีเดียว ในเรื่องของเหตุการณ์ฮะการยึดแผ่นดินของไต้หวันผนวกเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันซึ่งจีนยืนยันนะครับว่าไต้หวันเป็นของจีน การจะผนวกแผ่นดินเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ ถึงแม้จะมีประธานาธิบดีคนใหม่ ที่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี นะครับ ของทางฝั่งไต้หวันอย่างไล่ชิงเต๋อแต่อย่างไรก็ตามไล่ชิงเต๋อกำลังประสบปัญหาเพราะว่าสภาล่าง นะครับพรรค ของเขาเนี่ย ดี พี พี เนี่ยต้องประสบปัญหาเพราะว่าเสียงในสภาไม่พอที่จะใช้ในการบริหาร นะครับอย่างไรก็ตามโจไบเดนฮะยังคงยืนยันว่าจะไม่ให้การสนับสนุนการประกาศเอกราช แต่ยังคงขายอาวุธให้กับทางไต้หวันต่อไปถึงแม้ว่าห้าบริษัท ของสหรัฐอเมริกาถูกจีนทำการคว่ำบาตร ประเด็นที่สำคัญตอนนี้สงคราม ที่กำลังลุกลามในทะเลแดงนะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาอังกฤษ ใช้ปฏิบัติการโจมตีฮูตีอ้างว่าโจมตีฮูตีแต่อยู่ในพื้นที่อิหร่าน สงครามกำลัง หนักหน่วงสงครามกำลังรุนแรงนะครับตอนนี้จะมีแผนที่จะส่งฝั่งสหภาพยุโรปไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ประเทศนะไปทำการรุมกินโต๊ะ นะครับ ในฉนวนกาซารุมกินโต๊ะ ในอิสราเอลทำการรุมกินโต๊ะอิหร่าน นะครับขณะเดียวกันสถานการณ์ในซีเรียและอัฟกานิสถานฮะก็เริ่มหนักหน่วงมากขึ้น สหรัฐอเมริกากำลังใช้กำลังทางกองทัพเรือฮะ สองชุดใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าอังกฤษ เข้าทำการกบฏฮูตีนะครับทางฮูตีก็ยืนยันว่าศูนย์เรดาร์ที่เสียหายไปเขาจะการทำการฟื้นฟูขึ้นมาและจะทำการโจมตีสหรัฐอเมริกานะครับและเรือสินค้าของฝั่งสหภาพยุโรปต่อไป สาเหตุหลักๆนะครับที่อิหร่านทำแบบนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้สหรัฐอเมริกาเข้าไปทำการช่วยเหลืออิสราเอลในการกวาดล้าง นะครับกลุ่มฮามาสที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาสถานการณ์ตอนนี้มีโอกาสมากนะครับที่จะบานปลายการประกาศสงครามในทะเลแดงอย่างเป็นทางการย่อมทำให้เห็นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ในตะวันออกกลางนะครับท่าทางจะหยุดยากเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระอ องค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล